ขอยังอยู่บนท้องถนนต่อนะคะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวคุณชัชชาติแล้ว แต่จะพาไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา อันนี้เราเปลี่ยนมุมเลยนะ เปลี่ยนด้านแล้ว แต่ว่ายังอยู่บนท้องถนนอยู่ คืออันนี้จะทำให้เห็นภาพเลยว่า เวลาที่ขบวนหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการคุ้มกันเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้นำประเทศ ของประเทศที่เขามีเสรีภาพที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเนี่ย เขาทำกันขนาดนี้
อืม
ดิฉันเห็นยังตกใจเลยนะคะ มีขบวนรถของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็วิ่งไปตามถนน
ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้าไปขวางขบวนค่ะ แล้วคุณลองดูนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำอะไรกับเธอไปดูค่ะ
นี่นะฮะ คือนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับเป็นเหตุการณ์ใหม่ไม่ใช่ว่าไปเอาเรื่องสมัยไหนมาเนี่ยนะครับแต่ว่าที่เอามาให้ดูเนี่ย อย่าว่าแต่คุณอนิยาตกใจเลยนะผมเป็นผู้ชายผมยังเฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอ
คือแค่ลากไปเนี่ยเราก็คิดว่าโอเคน่าจะพอแต่นี่คือตบค่ะเห็นไหมคะ
เห็นไหมตบด้วย
แล้วก็กดลงกับพื้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเพื่อนมาช่วยก็จะมีเจ้าหน้าที่มากันไม่ให้มีใครมายุ่งแล้วข้างหลังก็ฟัดฟัดฟัดเหวี่ยงกันเนี่ยแล้วก็มีการ์ดมาคุมอีกว่าอย่ามายุ่ง คือ ไม่มีใครไปห้ามเจ้าหน้าที่คนนั้นเลยนะคะว่าเอาพอแล้วพอแล้วไม่มีนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะมันเลยเห็นเลยว่าโอ้โหเขาทำกันแบบขนาดนี้เลย
คือที่เอามาฉายเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรนะเพราะอย่างที่บอกเราก็ตกใจว่าเพราะเราไม่เคยเห็นบ้านเราทำแบบนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
กำลังจะเปรียบเทียบไปเห็นว่า นึกถึงตอนที่ มีเหตุการณ์สักเมื่อปีที่แล้วอะไรต่างๆใช่ไหมที่มีการเดินขบวนการแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้องมีการ สลายการชุมนุมบ้างปฏิบัติตามกฎหมายตามขั้นตอนเบาไปหาหนักโอ้โหศิลปินดาราออกมาประนามออกมา
อืม
ติดแฮชแท็กกันโน่นนี่นั่นแล้วประเทศเรามันป่าเถื่อน คุณดูอเมริกาทำ อันนี้ ก็เข้าใจได้ว่าความ เป็นหน้าที่ของเขาเขาทำอย่างคือเขาทำเต็มร้อยคุณอธิยา
ค่ะ
การรักษาความปลอดภัยของผู้นำประเทศนะเขาหนักกว่าบ้านเราอีก นะ บ้านเราเนี่ยผมยังจำได้นะวัน ที่มีคนไปขวางขบวนเสด็จ
ค่ะ
นะ ก็พูดแบบนี้ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ย คุณจะไม่ได้มายืนอะไรแบบนี้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ เพราะบ้านเราเนี่ยอารมณ์อร่วยที่สุดแล้วจนบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกตำหนิว่าหย่อนยานเกินไปด้วยซ้ำ
แล้วเรียกร้องหามาตรฐานสากลเนี่ยเราก็เคยมาให้ดูหลายๆครั้งว่าประเทศในแถบยุโรป
ฮะ
อเมริกาประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยมาตรฐานของเขาเวลาที่เขาเจอม็อบเนี่ย
ฮะ
เขาเต็มจัดเต็มเลยนะคะ
จริงๆมีอีกคลิปหนึ่งนะเราไม่ได้เอามาเพราะมันรุนแรงนะ
เออ
ไอ้การเดินกระบวนอะไรพรายมันของเขาเนี่ยนะ
เออเออ
พวกชาวสีลุงอะนะ
ค่ะ
ที่อเมริกาแต่เป็นบางรัฐเนี่ยนะ แล้วคือบางทีมันก็จะมีอะไรที่ มันเลยเถิดหรือก็บอกให้ไม่ให้ไปตรงนี้ก็จะไปเนี่ยตำรวจยิงเลย
อือหือ
ยิงแบบพวกแกนนำที่ถือโทรโข่งแบบเนี้ย
อือหือ
ยิงอะไรกระสุนยางอะนะ
อืม
ก็ซุดลงไปอย่างนั้นเลยลองนึกว่าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยโอ้ตั้งตายแน่ๆเลยนะไม่ใช่ตายนะไม่ใช่คนที่ถูกยิงตายนะ
อืม เจ้าหน้าที่ตายค่ะ
เจ้าหน้าที่ตายโดนด่าตายเลยนะ
ใช่เจ้าหน้าที่ตายแน่นะคะ